และเดี๋ยวไปดูคำถามแรกนะครับผมคำถามแรกมาจากน้องธัญรัตน์นะครับผมก็คือน้องถามว่าพี่ครับพี่มีแรงบันดาลใจอะไรในการมาเล่นสไนครับ คืออยู่ดีๆพี่มาเล่นสไนเลยเหรอเกิดมาพี่จับสไนเลยเหรอ
No.
อ๋อไม่ใช่นะผมเกิดมาพี่ไม่ได้จับสไนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะผมก็คือใครที่ติดตามพี่มายุคเก่าๆเนี่ยก็จะรู้ว่าพี่เนี่ยเล่นสายไฮไลท์มานะผมตั้งแต่แรกเลยนะครับผมคำถามต่อไปนะครับคำถามที่แปดจากน้องบอนซี่นะครับผมบอนซี่เนี่ยถามว่าพี่เป็นคนที่ไหนครับผมพี่เป็นคนลพบุรีนะครับผมณปัจจุบันนี้นะครับอยู่ตั้งแต่สองขวบสามขวบสี่ขวบประมาณนี้นะครับถึงประมาณตอนนี้แหละถึงปัจจุบันพี่ยังอยู่ลพบุรีอยู่นะครับเป็นคนลพบุรีนะครับ พี่ก็เป็นคนลพบุรีนะครับผมแล้วก็พี่ไม่ได้เป็นลิงนะครับผมแล้วก็เพื่อนพี่ก็ไม่ได้เป็นลิงด้วยนะครับผมคำถามที่เก้านะครับผมมาจากน้องโฟโน่นะครับถามว่า พี่เป็นเกย์ไหมครับ เอ้ยน้อง เอ็งก็ถามแบบนี้ได้ไงอ่ะ พี่อ่ะ พี่อ่ะ เป็นเกย์
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
และต่อไปคำถามที่สิบเลยนะครับผมคำถามที่